สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมือง ร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> ผมพามาดูที่2งาน 31.4 ตารางวานะครับที่แปลงนี้ หน้ากว้างนี่ก็ประมาณ 16 เมตรนะครับนี่ตรงนี้นะครับ <coughs> แปลงนี้เข้ามานี่จะเข้ามาทางซอยปัทมานนท์10นะครับ อยู่ทางแยกจตุนะครับห่างจากแยกอำเภอจตุนี่ก็ประมาณแค่1 กิโลนะครับนี่ผมพามาดูที่ สวยๆกัน <coughs> อีกแปลงหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ให้มาดูนะครับ แปลงนี้2งาน31ตารางวานะครับอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้หมู่บ้าน อยู่ ใกล้ CP House นะครับอยู่ใกล้ CP House ที่เป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็ นี่กำแพงสูงก็คือ ไอ้ ที่ขายวัสดุ ก่อสร้างนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนี่ เนื้อที่2งาน31ตารางวาถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้ก็ได้เบอร์ผมก็ได้นะครับหน้ากว้างนี่16 เมตรนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับที่ถมแล้วครึ่งหนึ่งยังไม่ถมนู้นตรงรถผมจอดไว้นะฮะ เดี๋ยวลงมาดูกัน หน้ากว้างตรงนี้แค่16 เมตรนะฮะแปลงนี้คือเหมาะสร้างบ้านนะครับ จะขายอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ เป็นที่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับเหมาะสร้างบ้าน บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับข้างหลังเป็นทุ่งนา เห็นไหมฮะ <coughs> รั้วรอบขอบชิด รางวัดเสร็จแล้วนะครับนี่ ข้อดีแปลงนี้คือ ที่ ไม่ลึกมากนะครับห่างจากถนนเนี่ยร้อยเอ็ดจตุนี่ผมเข้ามาแค่500 เมตรเองนะครับข้อเสียก็คือ ถนน มันจะแคบหน่อยนะครับถ้าใคร นะให้ตากล้องแผ่นกล้องดูนะฮะ ถ้าใคร รับได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาขายอยู่ที่ 1,400,000 บาทถ้าชอบก็มาต่อรองกันนี่ฮะเห็นไหมนะ เห็นพื้นดินไหมครับ ฝั่งนี้จะถมไว้หมดแล้วนะครับ ถมก็ถมอีกไม่เยอะนะครับ 1,400,000 บาทเป็นโฉนด ครุฑแดงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง อีกนิดนึงไป ด้านหลังเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ เห็นไหมฮะ เป็นทุ่งนาเกี่ยวข้าว นั่นนะครับ เขตแดนก็ถึงด้านหลัง ตรงที่มีกองไฟนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ ช่องเพจช่อง YouTube นะครับ จะมีที่ละหลายแปลงนะครับไร่ละ60,000ไร่ละ90,000ก็มีนะครับ เข้าไปดูนะครับนี่แล้วลงมาข้างล่างปุ๊บนี่ช่วงนี้ยังไม่ได้ถมนี่อ่ะเดี๋ยวน้องแพนกล้องแพนไปช้าๆนะฮะถมด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังยังไม่ได้ถมนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ นี่นะครับ มันจะมีร้าน BB Shop โอ้ยของกินของใช้เยอะนะครับ ถ้าใครมาดูนี่ มันไม่ห่างจากแยกจตุร้อยเอ็ดเลยนะฮะไม่ห่างจากตัวเมืองเลยนะครับ นี่ น้ำไฟพร้อมอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องรอบๆอีกทีหนึ่งนะฮะรางวัดเสร็จแล้วนะครับ1,400,000 บาทนะครับ บรรยากาศปลอดโปร่งดีมากนะครับข้างบ้านก็มีคนอยู่อาศัยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ด้านหลังเป็นทุ่งนาเห็นไหมด้านหลังก็เป็นทุ่งนาบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครจัดสรรที่ดีๆ ก็สร้างบ้านครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำที่นั่งเล่นก็ได้สบายนะฮะโอเค แปลงนี้มีข้อเสียอย่างเดียวคือถนนนะครับ ถ้าใครรับได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เบอร์โทรผม 0910151179 นะครับ ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ ช่องเพจช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินขึ้นต้นคลิปนะครับ ก็จบคลิปเลยฮะไม่มีอะไรมากก็ถ้าใครสนใจก็ต่อรองได้ทุกแปลงนะครับ ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ผมก็แล้วกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอ๋อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะครับ ว่าไปมายังไง โอเคครับ